ของพี่โสพลเกี่ยวยัง
โสพล หนูไม่รู้จัก
โสพลใจเที่ยงหมู่3
อ๋อยัง
ยังนะ ตอนนี้ที่แม่เยื้อไปใช้กันหลายคนก็ มันก็หลุด รอดจากแมงบัวลง
อืม
แต่หนาวเนี่ย หนาวปีนี้มันหนาวมากยังไงก็เหลือง
ของหนูไม่เหลือง
ข้าวอายุเท่าไหร่แล้ว
2 เดือนแต่ของหนูมันข้าวดำ
อ๋อข้าวดำจ้ะ
จ้ะถ้าข้าวหวานอ่ะเหลือง
อืม
แต่ของหนูไม่เหลือง แต่หนูไม่อยากฉีดหนอนบ่อยไงเขาบอกว่าเอาไปแล้วหนอนไม่ค่อยมีป้านกบอกอะนะ
อืม ปนก
นกผงก้าวเขาเป็นผู้ช่วย
ชื่อชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อจริงหนูไม่เคยถามแกเลยแกชื่ออะไรไม่รู้
อายุเรียก
รู้แต่ว่าแกเป็นผู้ช่วยอ่ะ
หมู่เก้า นี่หมู่เก้าเนี่ยมุกดาเปล่าวะ
ผู้หญิงนะคะอายุประมาณ40กว่า
ไม่มุกดาอยู่หมู่เก้าไหม
ไม่เคยได้ยิน
อ๋อมีในชัยยันทองสุขดีแล้วก็สายัน
รถ
สายันหมู่เก้า
เออ
รู้จัก
แต่ว่าเขามา
แกขายของ
ทิ้งไปแล้ว
เอาไปแล้ว ผมก็ไม่มีเบอร์โทรศัพท์เลยไม่รู้
อืม
เขาบอกปู่เขาก็ไม่เคยมาเอา ปู่อะไรนะ
ลุงใจ
ชื่อลุงใจ
จ้ะ
ลุงใจ เออจะถามว่าลุงใจเป็นเบายังเนี่ย
ฮะ
ตอนนี้ออกแล้วค่ะ
ไม่ใช้
ออกแล้วของ
ที่ตอนนั้นผมไปดูพ่อแกเอาน้ำส้มควันไม้ไปฉีดใช่ไหม
เซิร์ชไม่ใช้ รถ
จ้ะ
ผมไปดูแล้วเนี่ย
จักรยาน
โอเค ข้าวมันเหลืองของแกเหลืองนะเห็นนะ
จ้ะเหลืองจนใบไหม้เลย
เหลืองเสร็จแล้วเชื้อราก็ลงไปดูแล้วบอก พี่ใจต้องไปเอายาเชื้อรามาฉีดแล้ว
เสียงดังแม่ อัดวิดีโอให้ตาอยู่
เพราะว่ามันแน่นคำแน่นจัด
ข้าวหวานนะนะ
ผมบอกโอ้โหอย่างเงี้ยหวานจะได้หวานแล้วอย่างเงี้ยแน่นแล้วเห็นไหมตอนแรกสวยเขาบอกสวยมากนะของใจนะ
สวยของแกสวยมากเลย
แล้วพอหนาวปุ๊บเหลืองมาเชื้อรามันเข้าเลย
อืม
แล้วก็สอบถามแล้วบอกว่าใส่ยูเรียปนกับปุ๋ยสูตรเนี่ย1 ต่อ 1ผมบอกอย่างเงี้ยมันหนักไปยูเรีย เชื้อรามันก็ลง
อ๋อเราต้องเบายูเรียหน้าหนาว
คือตอนเนี้ยผมบอกให้แกหยุดเลยงดใช้ยูเรียเลย
แต่ออกแล้วตอนนี้อ่ะ
วันนั้นไปดูแล้วเพราะไงเชื้อราลงเนี่ยหนึ่งออกมาแล้วยังไงมันก็อาจจะมีดำมั่งรีบมั่งเพราะว่ามันลงไปแล้วเชื้อรามันแก้ปัญหาตรงนี้ยาก
แต่ว่ามันเม็ดดำ ของหนูอยู่ข้างๆแกอะ ที่ดำอยู่นะ
ข้างฝั่งนี้หรือ
ข้างฝั่ง
ขา
ถนนเดียวกันเลย
ลงไปแล้วอยู่ซ้ายมือแกหรือ
จ้ะ อยู่ซ้ายมือ
โอ้ผมเดินไม่ถึงผมเดินมาดูของแกอีกแปลงอยู่ตรง
อ๋อสงสัยไปดูแปลงใหญ่
แล้วแปลงตรงนั้นนะที่ถนนมันลงไปที่แกสูบน้ำข้ามนะ
แปลง จ้ะอันนั้นแปลงใหญ่แกมีสามแปลง
ไปแล้วเดินไปดูแปลงข้ามตรง
ปู่เทพ
ที่เทพอะไรที่เทพไป
เอาของปู่เทพไปนั่นแหละของหนูอ่ะแปลงที่ดำอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย กรรมฐาน
แต่ของหนูไม่เขียวไม่เหลืองนะถ้าหนูเอาไปฉีดมันจะเหลืองไหมนะ
ให้โชว์
อ๋อไม่เหลืองครับตัวนี้ที่ป้องกันเหลืองไงแต่ว่า
อ๋อ
มานี่
ของพี่ใจเนี่ยผมยอมรับว่ายังไงก็ต้องเหลืองเพราะเชื้อรามันลงซ้ำแล้วข้าวมันเยอะเนี่ยเวลาข้าวมันเยอะเนี่ยมันแน่นจัดเห็นไหม แน่นจนแบบไม่มีอะไรปลาเนี่ยครับไม่กล้าไปอยู่ในนั้นนะดูแล้ว
ของหนูมันเป็นข้าวดำมันไม่เหลืองแต่ปู่บอกว่าฉีดแล้วหนอนไม่ค่อยมี
แต่ไม่แต่มัน แต่มันไม่ชะงักกันเจริญเติบโตนิดใช่ไหม
จ้ะ แล้วแต่มันไม่ค่อยสูงมันเตี้ย
คล้ายๆว่ามันหยุดกินอาหารมันจะอยู่อย่างนี้ที่แปลงหน้าแกที่ดำอยู่กับของแกซ้ายมือป่ะ
จ้ะของหนูอะไรน่ะ
ของเราเหรอ
ค่ะ
อ๋อนะ
ที่ดำอยู่น่ะ
ดำอยู่เวลาลงถนนไปก็อยู่ซ้ายมือนะ
ที่ จ้ะ จ้ะอยู่ติดถนนใหญ่ก็เห็นมองเห็น
อย่ากดอย่ากดอย่ากด เสียง
อ่า
แล้วอ่ะนั่นแหละ
มันไม่ต่อเนื่อง
ก็ไปดูตอนหลังก็บอกแปลงนี้ดีแต่ว่ามันคล้ายๆมัน
ของหนู
ช่วงสั่ง
โตช้านิดมั้ง
ใช่มันหนาวปกติมันจะสูงกว่านั้นแล้วหนูไม่ได้ใส่ยายืดยาอะไรเลยหนูไม่ฉีดอะไรเลย
อืม อืม
เอาไปเช็ดผ้าตาละ
ไม่เป็นไรคือตอนนี้ถ้ามันไม่เป็นไรก็ปล่อยมันตอนนี้ถ้าเอาตัวนี้ไปใช้เนี่ย ต้นมันจะแข็ง
อ๋อ ใบมันจะตั้งไหมคะ
ใบตั้ง
หนูอยากให้ใบมันตั้งเพราะมันงามมากหนูไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะแต่ใบมันอะ ไอ้นี่เลยอะงวงลงเลยมันไม่ตั้ง
เขาเรียกงง
จ้ะ ของหนูไม่ตั้งหนูก็เลยอยากให้มันตั้งเพราะว่าถ้ามันงงงั้นน้ำค้างมันเกาะ
ก่อแล้วก็งงออกมาเลย
จ้ะ
เนี่ยของผมนี่เป็นมาดูให้มาดูนี่ก็ข้าวดำไว้ เดือนกับ วันที่13ใช่ไหม เดือนกับ15 วัน
ทำนาด้วยเหรอคะเนี่ย
ผมต้องทดลองทำมาเพราะต้องทดลองทำฉีด
ทำไมข้าวมันกอสีดำอ่ะ
อันนี้
พันธุ์อะไรนะไรเบอรี่
ไลบรารี
รวงมันจะดำเหมือนข้าวก่ำข้าวเหนียวก่ำไหม
น่าไปลักษณะแบบนั้นแต่ว่าอันนี้มันหอมมะลิปนกับไอ้หอมนิล
เรากินได้สิ
ก็เนี่ย
เหมือนข้าวกล้องแม่เวลาสีออกมา
ก็ต้องสีเป็นข้าวกล้องแต่ว่าตัวนี้ เขามีกลุ่มปลูกอยู่ที่เนินน้ำลาน
อืม
เขารับซื้อเกวียนละ25,000
โอ้ แต่ต้องถอนอีดีดสิ
ก็ดำอย่างนี้มันก็ไม่มีดีเลย
ของหนูอะมันมีดีดเยอะหนูถึงดำ
อ๋อถ้าดำเพราะไอ้นี่ก็ต้องให้ดำให้โยนอยู่แล้ว
อืม
ให้ดูกอนึงอย่างเดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าไหนต้นเดียวน่าจะเต็มอันนี้ นี่ต้นเดียวมันแตกกอเห็นไหม
ครับ
แต่
กล้ามันแพงไหมคะเนี่ย
อ๋อเขาให้ยืมพันธุ์
เขาให้ยืมพัน
ยืมพันฟรียืมเป็นหนึ่งถังคืนหนึ่งถัง
อ๋อ
แต่พอเสร็จปั๊บเขาก็รับซื้อแต่ห้ามใช้ยาเคมีห้ามใช้ปุ๋ยเคมี
แล้วอย่างนี้มันทนโรคไหมล่ะเนี่ยถ้าเราไม่ใช้เคมีเลยอะ
ก็นี่ผมก็ไม่ได้ใช้ยาเคมีนะ
ไม่ได้ใช้เลยเหรอคะ
ไม่ได้ใช้
อันนี้คืออะไรแมงมุมนึกว่าใบขาวมาแล้ว
ไม่ลงแล้วนะน่าจะไม่ลงเพราะว่าฉีดน้ำส้มควันไม้เสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยอินทรีย์บวกกับแร่ใส่
ปุ๋ยอินทรีย์
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยใส่ไป5 กิโล น่าจะประมาณ
ทำเองเหรอคะ
ทำเอง
ปุ๋ยเนี่ย
อ๋อปุ๋ยไม่เราพอดีได้มาจากไอ้ พวกกัน คือปุ๋ยอินทรีย์อ่ะมันไม่จำเป็นอะปุ๋ยอะไรก็ได้ตอนนี้ขี้หมูดี ขี้หมูก็ราคาไม่แพงนะก็ ช่วงนี้ขายก็สอบละ20
เอาปุ๋ยขี้หมูหว่านเหมือนเราหว่านผักนี้เลย
นานเลย ตอนทำเทือกทำอะไรก็หว่านตอนนั้นก็ได้
อ๋อ อ๋อเราจะได้ไม่อ๋อผสมกับดินคลุกกับดินเลย
ใช่แล้วก็เสร็จนี่ฉีดน้ำส้มควันไม้ไปครั้งที่3เมื่อวานนี้ เมื่อวานแล้วเมื่อวานก่อน
วันก่อนค่ะ
พอเห็นแล้วมันมีเพี้ยกระโดดสีน้ำตาล
อ๋อ งั้นหนูก็ไม่ต้องซื้อยาเพี้ยเลยสิ
เดี๋ยวอย่างนี้นะ คือจะบอกว่าไม่ซื้อไม่
นั่นไง
เพี้ยกระโดดเห็นไหม
เนี่ย
มีตัวนะ
เนี่ย
แต่มันจะมีจิงโจ้น้ำเนี่ยเขากิน เนี่ยจิงโจ้น้ำเห็นไหม
อ๋อ
คือตัวนี้มันช่วยกินไอ้นี่
เขาเรียกจิงโจ้น้ำอ่ะ
จิงโจ้น้ำ เนี่ยมันก็มีเพี้ยกระโดดมาตลอดนะ แล้ว
แต่ข้าวก็ไม่
ไม่เป็นไร
ยุบ
แล้วอย่างเมื่อวานก่อนเห็นตัวเป็นไรเคาะงี้ร่วงขาวเลยเนี่ย
อืม
แล้วฉีดน้ำส้มควันไม้มันก็เบาแล้วตัวเล็กๆตัวไรนะ
จ้ะ
ไม่มี
มันยังไม่โต
ไม่โตแต่ว่าเนี่ยพอร่วงไปปั๊บ พวกมดตะหน่อยเขาลงไปจับกิน ถ้ามีมวลจิงโจ้เนี่ยมันก็จะเข้ามากิน
มันจะอยู่ไหมล่ะน่ะ
ฮะ
มันจะอยู่ไหมเพี้ยถ้ามันเยอะมันก็ไปเลยนะข้าวเนี่ยหนูเคยเจอแล้ว
คือตอนนี้ถ้าบอกงี้ คือถ้าใช้น้ำส้มควันไม้นะลองจัดต้น
หนูยิ่งไม่ได้ซื้อยาเพี้ยอยู่
ลองจัดต้นเป็นไง เห็นไหม
มันก็ไม่แข็งนะ มันก็นิ่มอยู่ มันอ่อนเพราะมันงามอ่ะ
มันก็ แต่ว่างามมันงามไหมเนี่ยอย่างเงี้ยดูแล้วข้าวงามไหม
มันงามไปบางต้นนะสิ
ก็เวลาเราหว่านไอ้ปุ๋ยเคมีมันก็ไอ้ปุ๋ยอินทรีย์มันก็ได้ไม่สม่ำเสมอไอ้ขาวๆนี่เป็นแร่นะแร่
หนูนึกว่ามันเป็นเชื้อรา
ไม่ใช่
อุ้ยไม้อะลูก
ชี้ตามั่ง
<laughs> แล้วไอ้ที่มันยอดไม่ไหม้นั้นหนอนกอมันลงเหรอคะ
อ๋อนี่ไม่ใช่
อ๋อ
น่าจะเป็นไอ้
มันอยู่คนละอัน
นั่นแมงกะชอน เพราะตอนนั้นปล่อยน้ำแห้งแมงกะชอนมันกัด
หนูนึกว่าหนอนกอมาแล้ว หนูกลัวมากเลยหนอนกอหนูเห็นเขาไม่ได้ข้าวกัน
เนี่ย รอยแมงกะชอน
อืม
นี่ข้างๆเนี่ยแมงกะชอนกินงั้นเลยเนี่ยริม
ก็แสดงว่าของหนูก็ต้องแมงกะชอนเพราะเป็นอย่างนี้แหละหนูก็นึกว่ามันไม่โต
คือถ้าเป็นหนอนกอเนี่ย
ไม่เคยสังเกต
อันกลางมันจะแห้งอย่างนี้
ใช่มันจะแห้งกลางก่อน
แต่ดึงมาเนี่ย ไอ้เกาะกาบนอกมันจะไม่หลุดตาม แต่นี่ดึงมานี่กาบนอกมันก็ขาดแล้วเพราะมันก็ชอดอันนี้มันก็มีหนอนก็อาจจะมีแต่ว่าอันนี้มันน้อยไง นี่
หนูอยากให้แฟนหนูทำจังเลยไอ้ที่ไม่ฉีดยาเคมีเนี่ย
ถ้าอย่างนี้ลองก็ให้แฟนเราลองมาคุยกับพี่ว่าจะแนะนำคือถ้าอยากทำไม่ฉีดยาเลยเนี่ย เข้าโครงการแบบเนี้ย
อือฮึ
นี่หนอนมันก็ลงมากินนี่
แมงหนอนตัวเบ้อเร่อเลย
ไม่เป็นไรปล่อยมันให้มันกินมั่งอย่าไปห่วง ตัวทั้งตัวช่างมัน คือถ้าเราทำนาแบบนี้ไร่นึง เขาบอกว่า50 ถึง 60ถังต่อไร่ ทำดีๆจะได้ถึง60ถ้า50ถัง ไร่นึงก็จะได้ถ้าเขาซื้อ 25,000 ก็จะได้ 12,500 หักโน่นหักนี่ก็เหลือตั้ง10,000ต่อไร่นะ
จ้ะ
ก็ดีกว่าเราทำนาข้าวในปัจจุบันนี้
5,700
ตอนนี้เหลือ 5,700 ใช่ไหม
จ้ะ
โอเคโครงการเนี่ยคงจะไปไม่รอดแล้วเพราะไงก็ดูแล้ว
ยังไม่ได้ตังค์เลย
รัฐบาล เขาบอกวันที่15นี่ทำ
จะถึงอยู่แล้วเนี่ย
นี่13แล้วเงินยังธกส.ยังไม่เห็นประกาศอะไรเลยเพราะธกส.ก็ไปประท้วงนะบอกเขาไม่มีเงินให้แต่รัฐบาลไม่เอาเงินเข้าไปให้เขา ก็
โชว์ไม่เอาครับลูก
ชวนไปฟังว่าอ้าวธกส.แม่งตอนแรกนึกว่าจะไม่ไปประท้วงมันก็ไปกับเขานะธกส.
หนูก็ฟังที่เขาประกาศอ่ะแกนนำอ่ะ
อันนี้เราก็ไม่รู้จะเชื่อใครแต่รู้ว่ารัฐบาลตอนนี้ไม่มีตังค์แล้วล่ะ เพราะว่าหนึ่งขายข้าวไม่ได้ธกส.เนี่ยสำรองออกเงินออกไป 3-4 หมื่นล้านบาทก็ยังไม่ได้ตังค์
โอ้
เหลืออีกแสนกว่าและค้างเก่าอีกเท่าไหร่ไม่รู้ คือตอนนี้รัฐบาลหมดตูดแล้วไม่มีตังค์เพราะฉะนั้นโครงการเนี้ย ผมเชื่อเลยว่ามันจะต้องหยุดทำแน่นอนเพราะทำไปมันก็ไม่มีเงินแล้วจะไม่รู้จะไปกู้ใคร เพราะธกส.ไม่ให้ก็ไม่ได้แล้ว เงินกบข.พวกข้าราชการก็ไม่ได้เงินอะไรก็เขาก็ไม่ให้กันหมดแล้ว ก็รออย่างเดียวคือขายข้าว ที่อยู่ในโกดัง
ในคลังอะนะ
ในโกดังตอนนี้26 ล้านตันแล้วไง ข้าวสารนะ อันนี้มันขายไม่ได้เพราะเขาซื้อไปแพง คือมันให้ตลาดผิดพลาดหมดก็เลย อย่างเงี้ย
เขารับทางนู้นเขาอยากได้ถูกแต่เขามาซื้อเราแพง
เขาจะไม่ซื้อยังไงเขาก็ต้องซื้อของถูกดิ
เขาก็เลยไปเอาเวียดนาม
ถูกต้องโหอย่างนี้เรารู้ข่าว เวียดนามตอนนี้ อินเดียก็เริ่มทำข้าวขายแล้วนะอินโดนีเซียเมื่อก่อนซื้อข้าวเดี๋ยวนี้เขาผิดเองแล้ว
อือฮึ
พม่านี่เปิดการค้าปั๊บไม่ต้องแล้ว ลาวเวียดนาม เขมรเริ่มเอาข้าวมาขาย เพราะฉะนั้นข้าวไทยตอนนี้ราคาเนี่ยมันจะไม่ได้จะอยู่อย่างนี้เนี่ยประมาณนะ 6,000 ไม่เกิน 7,000 ข้าวหอมปทุมเห็นไหม
6,000วันนั้นอุ้ยหอมปทุมวันนั้นไปอินได้แค่5,800เอง
ฮะของปทุม
เขาตีจ้ะเขาตีเป็นข้าวรวมเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้แกไปขายแกวิ่งขายตามนี้วิ่งไปโน่นไปนี่ทั่วเลยได้5,800
โอ้เนี่ยข้าวนะไม่ต้องไปวิ่งแล้วไอ้พวกพ่อค้ามันรู้กันบอกเจ้านี้มันไปแล้วนะไปโน่นไปนั่นมันจะบอกมันวิ่งกดใหญ่เลย
แกก็ไปทุกเจ้าให้5,700 5,600แกก็เลยไปหาเจ๊คิมเจ๊คิมให้5,800
เงินสด
เงินสด
เนี่ยคิดแล้วถ้าอยากลดต้นทุนเรื่องการลดการใช้สารเคมีลองมาดูไอ้ตัวนี้ข้าวตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เขามีกลุ่มอยู่มันเป็นโครงการขององค์คา
ทุนไม่ได้ อ๋อ
เป็นมูลนิธิเขาซื้อไปแล้วเนี่ยเขาซื้อเกวียนละ 25,000
ไปชี้ทางนู้นอย่ามาขวาง
ตีว่าหักแล้วเหลือเกวียนละหมื่นอะไรเนี่ย
แล้วเขาจะเอาไปขายที่ไหนล่ะคะเนี่ย
เขาซื้อหมดเลยองค์คาก็ซื้อ มูลนิธิก็ซื้อหมด แต่ว่าต้องผ่านการเช็คของเขานะคือหนึ่งไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาเคมี
เขาต้องมีเครื่องตรวจแน่เลย
คือเขาก็ต้องเอาไปตรวจเช็ค
เราไม่ฉีดเลย
ก็เนี่ยใช้พวกนี้น้ำส้มควันไม้ตอนนี้สมาชิกเขาก็เริ่มมาเอาน้ำส้มควันไม้ไปฉีดกัน
อืม
มันก็ช่วยได้นะเพราะเนี่ยดูสังเกตดู เพราะตอนแรกก็คิดว่าหาข้าวมันงามเนี่ยพวกหนอนน่าจะลงแล้วยังไม่ค่อยเห็น
นั่นแหละข้าวหนูงามอย่างนี้เลยเนี่ยใบเฟือยอย่างนี้เนี่ย
ตอนนี้เหรอ
จ้ะ
นี่ตอนแรกพวกนี้มันงงนะเนี่ย มันจะโค้งแบบ
เนี่ยแบบข้างล่างอะของหนูอะ
แต่ตอนนี้พอฉีดน้ำส้มควันไม้ใบเนี่ยมันออกมาเริ่มตั้ง
แต่หนูไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันนะแต่ทำไมมันงาม พอมันไม่ค่อยหนาวปั๊บ
โชว์ครับ
ข้าวดำไงมันห่าง
ใช่
พอข้าวห่างเนี่ย ต้องเข้าใจว่าหนึ่งธาตุอาหารเนี่ยที่จริง ในดินน่ะมันมีธาตุอาหารอยู่
อืม
ที่เราใส่ปุ๋ยไปทุกครั้งทุกครั้งมันจะละ
สะสมแล้วสิ
มันใช้ไม่หมดตอนนี้ห่างปั๊บ
อ๋อ
การใช้อาหารมันก็ใช้น้อยแต่ลองเป็นหว่านอย่างนี้มันติดหมดเลยใช่ปะ เราก็ต้องใส่ปุ๋ยให้มัน
ตอน ตอนหนูทำข้าวดำข้าวไม่ค่อยสวยหรอกไอ้ข้าวหวานอ่ะเพราะหนูเขาหวานที หนูไม่ได้ข้าวเลยหนูก็เลยลองดำเพราะมันมีหีบเยอะ พอดำเออมันงาม ปุ๋ยก็ไม่เปลือง หนูก็เลยว่าจะดำอีก ครั้งหน้าเพราะว่ามันเราไม่ได้ค่อยฉีดยามันด้วยมันไม่เป็นอะไรอ่ะ
ถ้าห่างเงี้ยพวกโรคแมลงมันจะไม่ค่อยลง คล้ายๆแสงแดดมันส่องถึง เนี่ยสังเกตเคยเห็นเพี้ยกระโดดไหมเวลาเราเข้าไปมันจะหลบไปบังร่มอย่างเงี้ยใช่ปะ
จ้ะ
ลองถ้ามันมีตัวนะลองเคลียร์ดูพอไปงี้ปั๊บมันไปโน่นไปโน่นไอ้ตรงไหนที่ร่มๆเพี้ยกระโดดจะมีเกาะอยู่กลางแจ้งก็ไม่ค่อยมีแต่น้อย
อืม ถ้าเป็นข้าวหวานนะโอ้โหเต็มเลย
โอ้โหเต็มหมด แสดงว่าลุงใจอ่ะเขาก็เข้าใจว่าพอนะอธิบายแล้วบอกเนี่ยที่มันเป็นนะหนึ่งเชื้อราลงนะสองกระทบหนาวเลยมันทำให้สองตัวเนี่ยเข้ามาลุมข้าวของลุง เลยก็บอกเอางี้ ได้คืนนะแต่ว่าต้องไปซื้อยาเชื้อรามาฉีดสักสองครั้งตอนนี้
อืม
โผล่แล้วใช่ไหม
ค่ะปลูกแล้วแล้วข้าวปลูกมันทีด้วยไง
ทีมากโอ้โห
มันก็เลยเป็นของหนูเมื่อก่อนเป็นแบบปู่นี่แหละแบบเดียวกันเลยตอนหนูหว่านอ่ะ
วานทีอย่างงั้น
เป็นตลอดจะเป็นช่วงข้างบนก่อนช่วงดินทรายอ่ะช่วงเดียวกันกับของปู่อ่ะที่ดินข้างบนอ่ะ เป็นตลอดแต่ช่วงข้างล่างมันเป็น หนูจะไม่ได้ข้าวเลย แต่พอหนูดำมันไม่เป็น หนูก็เลยว่าจะดำอีก
ตอนนี้ถ้าเดี๋ยวถ้าอยากให้ข้าวมันใบตั้งต้น จริงๆเมื่อก่อนต้นมันจะอ่อนกว่านี้นะพอฉีดน้ำส้มควันไม้แล้วก็เริ่ม
หนูอยากให้ใบมันตั้งเพราะใบมันเฟื้อย
เนี่ย ก็ปกติใบใหญ่ๆอย่างนี้มันน่าจะงงใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ไม่งงใบใหม่ ส่วนใบเก่าโอเคเนี่ยมันออกมาใหม่ๆโค้งก็ไม่ฟื้นไม่ขึ้นนะแต่ใบใหม่มานี่ตั้ง
อืม
ที่หายก็ขาดไม่อย่าไปคิดว่าหนอนอะไรกินหมา
รอบเลย
หมาก็มากินหนูแล้วเนี่ย
โอ้
หมากินยอดใบ
มันหอมอะ
อ๋อ
ทั้งหมาทั้งแมวมากัดนี่มันรอบเลยเนี่ยเมื่อวานตะไคร้มันเข้าไปเหยียบเนี่ยนู้นเนี่ย
อืม
เข้าไปลงเลยเนี่ย
ลงไปเลยนะ
เนาะหนูรู้แล้วหนูใช้ได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
ข้าวหนู2 เดือนแล้วก็ฉีดได้
ฉีดได้แต่นี่การฉีดเนี่ยของผมเนี่ยมันไม่ใช่ยาเคมี มันจะมีป้องกันเชื้อราไปให้เป็นฮอร์โมนเสร็จ นะ
จ้ะ
ฉีดแล้วรากมันจะขาวแล้วก็ก่อนฉีดลองถอนดูราก
ค่ะ
แล้วก็ฉีดไปสัก3 วันลองไปถอนดูใหม่
รากมันเป็นสีน้ำตาล
ตอนนี้ไป
หนูถอนอยู่ถอนทุกวัน
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวฉีดไปแล้ว3 วันจะเห็นว่ารากมัน ขาวขึ้นแล้วจะอวบขึ้น
อืม รากมันจะขาวขึ้น
นี่ตอนนี้ก็ยังเห็นว่ารากมันพ้นดินออกมา
อ๋อ
นี่ยังเห็นขาว
อ๋อ ของหนูมันเป็นสีน้ำตาลเพราะว่า หนูถอนหญ้าลิเกมันเกิดในกอข้าวมันขึ้นมาด้วยกัน
แล้วเราสังเกต ส่วนมากนี่
มันจะไม่ลอยอย่างนี้นะ มันอยู่ในดิน
อันนี้ก็คืออย่างนี้ผมต้องบอกว่าผมขูดดินตรงนี้มันเป็นเนินเอาออกมา
อ๋อมันก็เลยเห็น
พอใส่น้ำแต่ตรงที่ไม่ได้ขูดมันก็โผล่นะ เกิดจากนี่ตอนนี้เห็นแล้วนี่เดินไปเป็นหลุมใช่ไหม เป็นรอยตีนใช่ไหม นี่รากโผล่ นี่รากเข้านะ
ถ้าหนูฉีดก่อนหว่านปุ๋ยมันจะดีไหม
โอ้ดีมาก
เนาะ
คือยังไงก็ฉีดตอนไหนก็ได้ พอหว่านปุ๋ยแล้วก็ฉีดตามเลยก็ได้ไม่ต้องไปว่าหลายวัน
ไม่ หนูอยากฉีดก่อนมันจะได้กินปุ๋ยไง
ให้รากมันโผล่
หนูหว่านปุ๋ยสูตร
เราไปเจอแหนตรงไหนจะไปเอามาใส่ลงนาให้ได้
หนูไม่ได้เอามาใส่เลยมันมาได้ไงไม่รู้ของหนูก็มี
โอ้ดี ตัวนี้มันจะเป็นแหนพวกนี้จะดูดซับไนโตรเจน
เหรอเต็มเลยอ่ะ
เวลาพอเราเลิกทำปั๊บมันจะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยของเราดินมันก็จะดีขึ้น
อืม มันมาเกิดเองเลยของหนูเต็ม
ดี
ค่ะงั้นหนูกลับแล้วแฟนหนูดึงน้ำไว้เลยเอาหนูเอารถเครื่องมา
โอเค กี่ไร่ทั้งหมดอ่ะ
17 ไร่ค่ะ
17 ไร่พอดีอ่ะกระติก
หนูฉีด4 ถัง
4 ถัง กระติกนั้นถ้าฉีด1,000 ลิตรก็ใส่ทั้งกระติกแต่ถ้าไม่
ถังเล็กถัง 200 ลิตร
ถ้าถัง ทั้ง200 ลิตรก็ใช้ 4-5 กระติก
อืม
ใจเขาจะมาเอาทิ้งกับกติกใหญ่
ใช่พ่อปู่แกฉีดสามทุ่งไง สามแปลงอ่ะแต่ลุงมันมีแปลงเดียว
คือ ป้าแกก็บอกดีแล้วละใช้ในฉีดแต่มาเสียตรงที่เวลามันลง
มันหนาวช่วงนั้นด้วยแล้วทีนี้เชื้อรามันก็เลยลง
หนาวช่วงนั้น ตอนนี้ถ้าแกเข้าใจแกข้างหน้าแกจะบอกว่าต่อไปนี้เราจะต้องหว่านให้ห่าง เสร็จแล้วการผสมปุ๋ยยูเรียนะต้องใช้อย่างน้อยสัก3 ต่อ 1อย่าไปใช้1 ต่อ 1มันมากเกินไปคือข้าวมันสวยมากเห็นไหม
สวยของแกสวยมากเลย
สวย ยังเหลือของพี่โสพลเนี่ยไม่รู้เป็นไง
ตัวคนใจเที่ยงเหรอ
นั่นก็เมียก็บอกโอ้โหสวยมาก ผมก็บอกระวังในความสวยให้มันกลับมาทำลายเรา
หนูก็กลัวหนูเคยแล้ว ไอ้สวยมากเนี่ย
ไปกระติ๋งก่อนทำหมดก็มาใหม่
ค่ะ ค่ะ ข้าวเราท้องเราก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช้ได้หมดยิ่งท้องยิ่งกระทุ้งไปเลย
อืม เดี๋ยวหนูค่อยจะมาเอาใหม่
ยิ่งท้องยิ่งเร่งก็ ให้มันออกรวงไวๆในของลุงใจก็ไปให้ฉีดที่มันพุ่งออกมาได้
อ๋อปู่แกมาเอาไปฉีดอีกแล้วคะน่ะ
บอกผมบอกให้ฉีดแล้วแต่ใส่ให้ ลิตรครึ่งเลยเพราะว่าแกเป็นโรคด้วยใช่ไหม
แต่ตอนนี้เขียวแล้วนะไม่มีเหลืองเลย
เขียวแล้วเหรอ
จ้ะเขียว
ฉีด2 ครั้งแล้ว
จ้ะสองครั้ง
ตั้งแต่เหลืองมานะไหนผมบอกให้ฉีดแล้วบวกยาเชื้อราไป2 ครั้งก็แล้วกันแล้วต่อไปก็ไอ้ตัวนี้ฉีดธรรมดา
อืม
แต่โอเคเม็ดดำมันหลีกไม่ได้แล้ว
ค่ะ โอ้ยมันอยู่ในท้องนานมันไม่ออกแกเข้าใจอยู่
นี่ครั้งหน้าเลยบอกถ้าจะให้ดีอ่ะ เวลาเราแช่เมล็ดเอาตัวนี้แช่ด้วย
อ๋อแต่ส่วนมากพวกหนูปู่กับหนูพากันไปแช่ในคลองไง
ในคลองถ้าแช่ในคลองไม่ได้ก็ฉีดพร้อมยาคุมให้ได้ แต่อันนี้ดำปั๊บหลังจากดำสัก7 วันก็ฉีด
เอาอีเราไปให้เขาแช่ได้เนี่ยเพราะว่าเขาดำเราดำใช่ไหมเขาแช่ในกระบะอ่างปูน
ให้เขาแช่ในเมล็ด ครับ อย่างนั้นก็ได้
ค่ะ ค่ะหนูกลับแล้ว
โอเค
พี่ถุง